สวัสดีครับ ผมช่องไอ้ป่า1994นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ ก็คือติดตั้งพรม รองพื้นนะครับใน Navara np300 นะครับ ก็คือ มันจะมีคลิปแรกเป็นรีวิวสินค้านะครับ คืออันนี้เป็นคลิปที่2นะครับ ก็คือติดตั้งว่าการใช้งานนะครับ ว่า หน้าตาจะสวยไหมนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ก็คือโดยรวมก็ถือว่าดีมากนะครับกับราคาประมาณ 600-700นะครับ นี่นะครับสีมันจะมีหลายสีนะครับ ให้เราเลือกอยู่ แล้วผมให้ดูฝั่งนู้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ก็ สามารถมันเป็นตัวแท็บนะครับ แปะกับตัวพรมของเรา สามารถลอกได้นะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าดีนะครับกับราคา ไม่แพงมาก แต่ก็จะมีเรื่องปัญหาเรื่องกลิ่นพวกกลิ่นของใหม่เนาะแรงแรงมากนะครับ อันนี้ก็คือเอามารีวิวให้ดูนะครับ เพราะว่าไม่ได้อัพคลิปนานและหายไปนาน โอเคครับ ก็ ราคาหรือละเอียดก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ